คำถามของน้องแคน
อ่าฮะ เอโคหรือเปล่าเอโคหรือเปล่าเอาไม่มีไม่มี
พอเถอะคุณ
เพลงที่อยู่ในอัลบั้ม
อ่าฮะ
The Star 8 ของน้องแคน
ครับผม อ่าฮะ
มีชื่อเพลงว่าอะไร
มีกติกาไหมเอ่ยรอบนี้
มี ใครตอบได้ที่นั่งก็ยืนที่ยืนก็นั่ง
เออ
อ้าวไม่
น้องคนนี้ครับ
วิ่งขึ้นมา
คุณแม่จะนั่งทำไมไม่นั่งเลยคะ
อันนี้มันนาจาหรือเปล่าคะเนี่ย
ตอบ ไม่น่าจะ
น่ารักจ้ะ
อ่ะ
ครับผมตอบคำถาม
อ๋อ
เหตุผลหรือข้ออ้างครับ
เฮ้ยใช่เหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
ใช่หรือเปล่า
ใช่หรือเปล่า
เฮ้ย
สลับกันหรือเปล่าลูก
เฮ้ย
แล้วในอัลบั้มนี่อยู่แท็กที่เท่าไหร่คะ
เฮ้ยเดี๋ยว
อันนั้นคำถามต่อไป
โอ้ขอโทษ
เฟรมอะหลุดเลยอะ
รู้หมดเลยอ่ะ
เครียดเลย
ใช่เพลงเหตุผลหรือข้ออ้างครับถูกต้องครับป้ายไฟอยู่ข้างบนเลย
เพลงด้วยค่ะ
นี่เลยนะ
ใช่
โอเคครับ
น่ารักมาก
ถูกต้องครับผม
กล้องอยู่ไหนลูกกล้องหนู
กล้อง
จะเอากี่แอคเอาเลย
เปลี่ยนท่าด้วยเร็ว
เปลี่ยนท่า เอาอีกไหมเอาอีกไหม
ให้อีกท่าหนึ่งให้อีกท่าหนึ่งลูก
จัดไป
นี
เหตุผลหรือข้ออ้าง่เอาอีกไหมเอาอีกไหม ดีแล้วล่ะ
ถ้าเอาอีกเดี๋ยวจะเก็บตังค์แล้วใช่ไหมคุณ
ครับผมสลับไปบ้าง สลับไปหาน้องเฟรม